Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ตลาดก็คงยังแดงอยู่เนาะก็ไม่ได้แบบเขียวอะไรนะครับ เขียวบางตัวถึงแม้ว่าจะเขียวขึ้นมาณขณะนี้ แต่ว่าเป็นการเขียวขึ้นมาจากจุดที่มันลงไปแรงๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเขียวจากได้อะไรกำไรอะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเจ้า ZEC ยังบวกอยู่นะครับ 18.2% นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังพอมีบางเหรียญนะที่บวกให้ได้เห็นนะครับความเขียวๆอะไรกันนี่แบบนี้กันบ้างนะครับ แต่ถามว่าจังหวะนี้เป็นควรจังหวะที่เข้าไปเก็บแล้วไหมโดยส่วนตัวผมคิดว่าจะยังไม่เข้าไปเก็บนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนตัว MACD เนาะมันยังไม่ได้แบบตัดขึ้นไปเลยนะครับ ก็อาจจะมีการว่ามันจะรอวันจันทร์หรือเปล่านะครับรอวันจันทร์เปิดตลาดมาถึงจะเกี่ยวหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วถึงแม้ว่า MACD จะไม่ตัดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าตาดูจากสถานการณ์ว่าวันจันทร์ที่จะเปิดมามีสัญญาณว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับคิดว่าน่าจะกลับเข้าไปเนื่องจากว่าเจ้าตัว MA นะครับที่ส่วนตัวเส้น MA เนาะมันอยู่ด้านบนอย่างนั้นยังไงนะครับ ตัวกราฟก็ต้องวิ่งกลับขึ้นไปหาเส้นอยู่ดีถูกไหมโดยปกติแล้วถูกไหมครับก็คือว่ามูลค่าของมันนะอยู่ณจุดๆนั้นเนาะแต่ปกติแล้วก็มักจะเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเราคราวนี้อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะก็ต้องไปรอดูวันจันทร์กันอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะมีข่าวดีว่าโอเคมีเงินปริ้นเข้ามานะครับมีการซื้อเข้ามาจากในส่วนของตัวธนาคารใหญ่ๆหรือว่าเจ้าใหญ่อะไรแบบนี้ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็อาจที่จะมี MACD อาจจะไม่ต้องตัดอะไรอาจจะมีการอย่างเช่นเหมือนที่เราเห็นตอนนี้ถูกไหมก็คือว่าแทนที่มันจะเขียวจุ่มมันก็เป็นแบบตุ้มแดงลงมาถูกไหมแต่ที่มันจะแดงไปแล้วค่อยๆขึ้นอาจจะเป็นเขียวปุ๊บขึ้นไปเส้นแบบสลับฟันปลาแบบนั้นเลยก็ได้นะครับบางทีอาจจะไม่ได้ตามรูปแบบอะไรแบบกราฟเป๊ะๆเนาะถ้าเกิดว่าตามรูปแบบกราฟเป๊ะๆคนคงจะรวยกันหมดแล้วใช่ไหมบางทีมันก็มีแบบผิดคาดมีแบบขึ้นกระทันหันลงกระทันหันอะไรแบบนี้นะ แล้วมาดูหุ้นนะครับที่ตามเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF กันบ้างนะครับก็แน่นอนครับในส่วนตัวหุ้นที่ตามเกี่ยวกับ Bitcoin ก็ลบไปประมาณสัก 3.5 นะครับแล้วก็ 3.6% สำหรับ Grayscale เนาะแต่ว่า Ethereum นี่ก็ไป 7 กันเลยนะครับ THE นะครับ ETHA ก็ 7.9 อะไรแบบนี้แล้วก็ลงแรงเหมือนกันนะคือลงแรงไม่ใช่แรงเหมือนกันคือแรงมากๆเลยแหละเนื่องจากว่าข่าวสถานการณ์ในส่วนตัวภาษีของทรัมป์ที่จัดขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เราก็จะไม่พูดถึงในส่วนตัวราคาหรือว่าในส่วนตัวกราฟอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ต่อให้ Bitcoin มันพยายามจะผลักดันให้ตัวเองขึ้นนะครับแต่ราคาคงที่จะยังไม่สามารถที่จะขยับไปที่ 25,000 หรืออะไรแบบนี้หรือทำ all time high ในเร็วนี้หรอกก็ให้เขานะครับค่อยๆเคลียร์ตัวเองไปเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุแล้วก็ข่าวกันบ้างครับว่าอนาคตมันจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็อย่างที่เรารู้อย่างที่เราทราบกันไปนะครับว่าวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็มาจากโดนัลด์ทรัมป์เนาะขึ้นภาษีจีน 100% ถูกไหมครับแล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับมันมากกว่าช่วงโควิดในช่วงโควิดก็ประมาณสัก 1.2 พันล้านเหรียญสหรัฐที่ถูกชำระบัญชีไปถูกไหม ต่อมาครับก็เป็นในส่วนตัวความผิดพลาดของ FTX เนาะก็ถูกชำระบัญชีไปประมาณสัก 1,600 ล้านใช่ไหมครับแต่ว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณสัก 19.6 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับภายในวันเดียวที่เกิดขึ้นเนาะก็มากกว่าช่วงโควิดปี 2020 เนี่ยถึงประมาณ 20 เท่ากันเลยนะครับก็ถือว่าแหมนะครับสุดจริงๆนะไม่รู้นโยบายนี้ออกมาเนี่ยทำให้หลายคนคงจะหัวเสียเหมือนกัน นะครับแล้วก็พูดถึงปลาวาฬที่ผมได้ให้ดูไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับคือปลาวาฬตัวนี้ค่อนข้างที่จะแหมบังเอิญจริงๆนะครับเราเรียกกันว่าปลาวาฬบังเอิญเนาะก็ปลาวาฬไฮเปอร์ลิควิดตัวนี้นะครับก็ได้มีการเปิดสถานะนะครับ short เพียง 30 นาทีเท่านั้นนะครับก่อนที่ทรัมป์เนี่ยจะมีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน 100% เนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ทำให้เขาเนี่ย เขาก็ปิดการซื้อขายนะทำให้เขาได้กำไรไปประมาณสัก 192 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็บัญชีเหล่านั้นก็ถูกปิดแล้วก็ถอนเงินส่วนใหญ่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเป็นปลาวาฬที่โชคดีจริงๆนะครับไม่น่าจะเป็นปลาวาฬที่รู้อะไรหรอกนะครับน่าจะเป็นความบังเอิญนะที่ก่อนเวลาไปแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับและเขาก็ยัง ซื้อขายแล้วก็แบบรวดเร็วภายใน 30 นาทีเนี่ยเขากวาดกำไรไป 192 ล้านก็ถือว่าไม่ใช่คนในหรอกเนาะคนในจะไปรู้ได้ยังไงถูกไหมครับมันไม่มีทางหรอกนะครับที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะน่าจะเป็นความบังเอิญที่บังเอิญแหละครับ ก็บังเอิญสมัครบัญชีนะครับไม่นานนะครับแล้วก็บังเอิญ short ไม่นานนะครับแล้วก็บังเอิญถอนเงินออกไปภายในเวลาไม่นานนะครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงนะครับเขาก็กวาดกำไรแล้วก็ 192 ล้านก็ถือว่าแบบโอเคมาเร็วไปเร็วจริงๆนะครับสำหรับปลาวาฬตัวนี้นะอย่างกับ sniper เลยเนาะ แล้วภาษีนะครับที่ทรัมป์ได้เก็บจากจีนเนี่ย 100% เพื่อตอบสนองนะครับข้อจำกัดการส่งออกใหม่เนี่ยก็จะมีการเริ่มต้นนะวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2568 นี้นะก็ไม่รู้ครับว่าพอไปถึงมันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีข่าวเหมือนตอนนั้นก็ได้ครับว่าโอเคมีการพักไว้ก่อนนะเลื่อนออกไปอีกนะก็ทำให้ราคามันกลับขึ้นมาถูกไหมครับก็เหมือนกับในส่วนของตัวที่เขาเคยทำมาก่อนที่โอเคว่ามีการพักออกไป 3 เดือนนะเพื่อเจรจาการอะไรแบบนี้ตอนนั้นราคาเหรียญก็กลับขึ้นมาอาจจะเป็นแบบนั้นอีกก็ได้ถูกไหมเพราะว่าลูกเล่นเขาก็มาแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วในส่วนของตัวเม็กซิโกอะไรพวกนี้ก็เคยเจอแบบนี้ถูกไหมพักไว้ก่อน3 เดือนนะที่ประกาศไว้ก่อนนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเป็นแค่แบบขู่เฉยๆอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะสไตล์เขา แต่ว่านะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับก็จะใช้มาตรการพิเศษนะเพื่อปกป้องเสถียรภาพของตลาดเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าตอนนี้เครื่องพิมพ์เงินเนี่ยกำลังนะครับเตรียมพร้อมที่จะสตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องอยู่เตรียมพร้อมที่จะอัดกระแสเงินเข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องที่บางทีนะครับการที่มันลงมาแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเขาต้องการที่จะให้นะครับลูกค้าสถาบันหรือว่านะครับอเมริกาเนี่ยได้เก็บนะของที่ถูกมากที่สุดก่อนที่จะประกาศอะไรที่มันสำคัญก็ได้อย่างเช่น Bitcoin Stack Reserve เนาะหรือว่าจะเป็น ETF ที่กำลังจะมีการอนุมัติหลายๆตัวอะไรแบบนี้นะจะได้เก็บของก่อนอะไรแบบนั้นนะอาจจะเป็นไปได้นะครับก็มีหลายๆตัวเลยนะ15 สกุลเงินเนาะในพวกที่ Make in America ใช่ไหมครับแล้วก็มีอยู่ในส่วนตัว World Library อะไรแบบนี้ครับมี Ethereum มี Solana มี ADA นะครับมี โอ้เยอะแยะมากมายนะมี 15 สกุลเงินที่เป็นแบบตัวเต็งๆหลักๆก็นะ XRP ด้วย DOG ด้วยอะไรพวกนี้ครับ Litecoin ด้วยนะแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมาตามนั้นครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เขาจับตามองนะแต่มามองก็ประมาณ15 สกุลเงิน แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามาจริงก็เหตุการณ์ครั้งนี้ที่ทำให้เรามันลงมาอาจจะเป็นไปได้ครับว่าโอเค เพื่อให้นะพวกเขาเก็บของถูกไปหลังจากนั้นค่อยปั๊มขึ้นอะไรแบบนั้นนะ แต่ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปอะไรนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัวนะครับประวัติศาสตร์หรือว่าอดีตย้อนหลังกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะก็ Bitcoin ก็เคยประสบความแบบที่มันลงมาแบบนี้หรือเรียกว่าการ crash ลงมาแบบนี้ก็ เพียง 3 ปีเท่านั้นนะครับ ก็ในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนาะคือเป็นปีที่แบบไม่ได้กำไรอะไรแบบนั้นนะก็ถือว่านะโอเคปีแรกนะครับปี 2014 เนาะก็ลบลงมา 58%เนาะปี 2018 73%นะครับแล้วก็ปี 2022 นี่ก็คือประมาณสัก 65%อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็คิดว่านะ ปี 2025 นี้ไม่น่านะไม่น่าที่จะนะครับเป็นอะไรที่มันแดงๆหรอกอาจจะแดงนะครับในส่วนของตัวปีหน้าเนาะคือมันหมดช่วง halving แล้วมันจะเข้าสู่ในส่วนตัวตลาดหมีอะไรแบบนี้มันทุกๆตลาดหมีมันมักจะแดงแบบนี้อยู่แล้วถูกครับแต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่ใช่ทุก 4 ปีเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าปี 2024 ถูกไหมพอมันเว้นออกมาอีกทีหนึ่งคือ 4 ปีคือปี 2018ถูกไหมครับเว้นออกมาอีกทีนึงคือปี 2022ไหมคือมันจะแดงทุก 4 ปีอะไรแบบนี้เนาะแต่ตัวนี้ยังอยู่ในส่วนตัว 3 อยู่ทำยังไม่เข้า 4 คือยังเป็นในส่วนของตัวโซนของตลาดกระทิงอยู่ถ้าเกิดว่าพ้นจากตัวนี้เวลาปีหน้าถึงจะเป็นในส่วนของตัวตลาดหมีอะไรแบบนั้นจังหวะนั้นคือจังหวะที่เราควรเก็บนะครับใครมีเงินก็อาจจะเก็บจังหวะตลาดหมีก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใคร DCA ไว้ก็ DCA ต่อไปอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมองให้มันเป็นแง่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเรามองกลับไปในอดีตเนาะเพราะว่า Bitcoin และ Ethereum ที่มันลงอย่างหนักตอนนั้นนะครับ แล้วก็เอาคอยก็ลงประมาณสัก 70%ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างกันเลยถูกไหมครับ หลังจากนั้นครับมันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามัน move ขึ้นนะครับเป็นแบบพาราโบลาเลยนะ Bitcoin นะครับจาก 3,800 ก็ขึ้นไป69,000ถูกไหมครับทำ all time high ก่อนที่จะจบรอบเนาะจาก Ethereum เนี่ยก็จาก 90 นะครับเข้าไปที่ 4,800 เนาะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่สูบฉีดมากเหมือนกันนะครับเอาคอยเนี่ยก็คือขึ้นไปประมาณสัก 25 ถึง 100x กันเลยก็คือว่าโอเค นี่คือประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราเห็นนะครับว่าโอเควิกฤตครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดขึ้นมันขึ้นไปแบบไหนแล้วครั้งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอีกมันจะขึ้นไปนะครับเอาคอยจะเป็น 25 หรือ 100x ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องหันกลับมาจับตาดูตลาดในช่วงนี้นะก็คือมีปลาวาฬตัวหนึ่งนะที่มีการซื้อ Ethereum เข้าไปนะครับก็ประมาณสัก 92 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะจากตลาดที่มันต่ำคือเป็นอะไรที่เขาซื้อได้จังหวะเหมาะมากครับคือพอมันร่วงลงไปปุ๊บนะครับเหมือนกับว่าเขาโดดเงินเข้ามาเลยก็ตุ้มเลย 92 ล้านครับก็ได้มีการจัดเข้าไปนะวันก่อนเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับปลาวาฬตัวนี้อ่ะโอเคครับเขาอาจจะเป็นจังหวะที่สวย ซึ่งตอนนี้มันดีดกลับขึ้นมาแล้วเขาได้กำไรแล้วล่ะครับแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่เขาอาจที่จะรอให้มัน recovery กลับขึ้นไปค่อยขายออกก็ได้หรือนะครับอาจจะตั้ง stop loss ไว้จุดที่ตัวเองนะครับซื้ออะไรแบบนี้ก็ได้เพราะเอ๊ะมันจะลงไปอีกหรือเปล่าแต่คิดว่ามันขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันน่าจะขึ้นไปต่อเนาะ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับที่ตลาดมันมีการแดงลงไปเนาะก็ประมาณสัก 19 billion นะที่ถูก liquidate หรือว่าชำระบัญชีไปช่วงของวันก่อนที่ผ่านมานะครับแต่ก็หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับประมาณสัก 16,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเข้ามาอัดในรูปแบบของ long เนาะคือซื้อกำลังซื้อแบบอัดเข้ามาแบบเยอะมาก คือคนคิดว่านะครับประวัติศาสตร์มันคือซ้ำรอยแบบนี้มันลงมาแรงปุ๊บมันจะขึ้นไปถูกไหมครับมันทิ้งไส้เทียนไว้แล้วมันก็ถูกดีดกลับขึ้นไป มันจะต้องขึ้นไปสิคนก็เลยเปิดสถานะ long กันแบบหนักมากๆแต่ใครจะรู้ครับพอมีสถานะ long ที่แบบหนักมากๆขนาดนี้คือหนักจนเกือบเท่าที่มันลงมา เจ้าอาจที่จะตบลงมาอีกก็ได้โอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆคือแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบเจ็บเป็นตัวไปรอบที่ 2 แต่นะส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทิ้งไส้เทียนลงมายาวแบบนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะขึ้นไปต่อนะครับมันไม่ค่อยลงถูกไหมครับแต่ใครจะรู้ถูกไหมครับประวัติศาสตร์อาจจะไม่ซ้ำรอยก็ได้รอบนี้อาจจะลงมาอีกก็ได้ใครจะรู้อาจจะขึ้นไปอีกก็ได้ถูกไหมครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะรอบนี้ก็ ขอให้ทรัมป์นะครับอย่าทำอะไรพิเรนทร์อีกเลยนะ และไม่ใช่แค่นะครับคนที่เปิดสถานะ long ที่มีอัดกระแสเงินเข้ามาเท่านั้นนะครับ BlackRock เนี่ยก็ยังมีการซื้อเพิ่มเข้ามาอีกนะสำหรับที่ตัว Bitcoin เนาะก็ประมาณสักนะครับ74 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็คือซื้อในช่วงของที่ราคาตกพอดีเลยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 74 ล้านนะครับ แล้วก็ Fidelity นะครับ Bitwise นำ ARK ก็ขายออกไป 10 ล้าน 31 ล้าน 6 ล้านนะครับ แล้วก็มี Grayscale ขายออกไปอีก 19 ล้าน แล้วก็ 5 ล้านนะครับ โดยรวมแล้วนะครับมีเงินไหลออกไปที่ 4.5 ล้าน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามี BlackRock ซื้อมากับเจ้าอื่นที่ขายออกไปก็เลยหักลบกลบหนี้แล้วเหลือเท่านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ได้ตั้งหลักใหม่นะครับแล้วก็มาที่ Flow Spot Ethereum ETF นะครับ BlackRock ขายออกไปที่ 80 ล้านนะครับ แล้วก็ Fidelity 30 ล้านนะครับ แล้วก็ Bitwise 21 ล้านนะครับ แล้วก็ Grayscale ขายออกไป 30 ล้านกับ 12 ล้าน ไม่มีใครซื้อเข้ามาเลยนะ โดยรวมแล้วนะครับ มีเงินไหลออกไปที่ 174.9 ล้าน ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับสำหรับ Ethereum ก็แน่นอนละครับเขาลงไปแรงเนาะ เราจะได้เห็นแล้วครับว่าตัวเลขเมื่อกี้ ในส่วนตัวหุ้นที่ทำเกี่ยว ETF ของ Ethereum เนี่ยก็ออกไปเยอะนะครับ ก็ถือว่าเอาใจช่วย Ethereum กันนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ